เราต้องนำเสนอเลยนะโดยความจริงแล้วในท้องถิ่นให้งบประมาณไปแล้วครับ แต่สิ่งที่น่าห่วงต่อมาก็คือว่า คนในภาครัฐ คนในภาครัฐเนี่ยซึ่งคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็น เป็นกูรู คนที่น่ากลัวมากที่สุดตอนนี้ก็คือตัวกู เหมือนท่านพุทธทาสว่า ตัวกูเนี่ยน่ากลัวหนึ่งกูรูน่ากลัว สอง Google ก็น่ากลัว นะฮะสองกูนะ นะฮะ เอ่อก็วกกลับไปที่ธรรมะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีพราหมณ์มีพราหมณ์ มีพราหมณ์คนหนึ่งถามพระพุทธองค์ว่า ธรรมะของท่านคืออะไร พุทธองค์ตอบว่าธรรมะของข้าพเจ้านั้นคือ สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นี้อยู่เนี่ยนะคือเหตุแห่งการดับทุกข์ แต่พอไปดูเหตุจริงๆแล้วเนี่ยเหตุที่ดับทุกข์ไม่ได้เนี่ยก็เป็นเหตุมาจากความคิดของคนในระบบราชการ นะ ก่อนอื่นเนี่ยผมผมคิดว่าผู้นำที่นั่งอยู่ในที่นี้ทั้งหลายเนี่ยคงจะเข้าใจว่าการนำแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร ผมอยากให้โครงการนี้ เอาผู้นำทางรัฐบาล เข้ามาด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคุยกับรัฐบาลก็ค่อนข้างไม่รู้เรื่องนะพวกเดียวกันนะ คุณพ่อครับ อันนี้ก็ต้องฝากนะครับคิดว่าธรรมะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและก็เป็นองค์ประกอบของผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะฝากเรื่องธรรมะกับ กับนักการเมืองระดับชาติที่คอยบ่อนทำลายความสมานฉันท์เราต้องถอดสลัดความรุนแรงขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ท่านนายกปากพูนเนี่ยท่านจะมีอะไรดีๆ ให้พวกเราโดยเฉพาะยิ่งผมได้ได้ ของดีๆจากท่านอยู่เรื่อยนะครับ ผมว่าเป็นนายกที่ คิดดีทำดีตั้งแต่วันแรก แล้วก็ใครก็แล้วแต่ที่เริ่มตั้งครรภ์นี่นะ แม่จะได้ นมของนายกเนี่ยกรอกปากเพื่อจะให้ลูกได้กิน ลูกที่อยู่ในท้องได้กินทุกคน นะฮะเพราะงั้น ถ้าเผื่อว่าใคร ไปเกิดที่ปากพูนก็นับว่าโชคดี ตั้งแต่เกิดจนตาย มีทีมนายกกับรัฐมนตรีของนายก มีรัฐมนตรีเยอะแยะเลยนะครับรัฐมนตรีคนทำบัญชีรัฐมนตรีคนดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอะไรต่างทุกคนเป็นรัฐมนตรีหมด แต่นายกเป็นนายก องค์การบริหารส่วนตำบล แต่คนรอบๆข้างเป็นรัฐมนตรีเชิญครับท่านครับ ไม่มันมีน้อยแล้วคุณสมใจ
ครับ ผมธนากรเกษตรสุวรรณนะครับ ศิษย์เก่าของนิด้านะครับ พอดีในส่วนงานของนิด้าเนี่ยที่เราเป็นศิษย์เก่ากันเนี่ยส่วนใหญ่เราอยู่ภาคธุรกิจค่อนข้างเยอะนะครับ พวกเรามาครั้งนี้ประมาณยี่สิบกว่าท่านนะครับ ด้วยความตั้งใจนะครับก็คืออยากที่จะ มามีส่วนร่วมนะในการเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศ พวกเราเองทำงานธุรกิจเอกชนมาค่อนข้างนาน เห็นประเทศนะครับเห็นการเมือง เห็นชุมชน ค่อนข้างอ่อนแอนะครับ เราเลยมีความคิดนะครับว่า อะไรก็แล้วแต่ณที่ประชุมแห่งนี้นะครับ ที่เราได้ฟังจากภาคประชาชนผู้นำ ท้องถิ่นต่างๆนานาก็แล้วแต่นะครับ ผมชอบท่านที่คุณหมอมงคลนะครับแนะนำว่าอยากจะเห็นการกระทำ พวกเราอยู่ภาคเอกชนเนี่ยเรา ทำด้วยตัวเองมาโดยตลอดนะครับ ใช้เงินทุนตัวเองนะครับ หาแนวทางธุรกิจ แล้วก็ทำ จนกระทั่งธุรกิจก็เติบโตนะครับ ทางเราเองเนี่ยอยากจะเห็น ภาคประชาชน ทำงานร่วมกับภาคธุรกิจ นะครับ อยากจะขอความเห็นท่านอาจารย์ หมอสงขลานะครับว่า ท่านหมอมงคลได้ช่วย ให้ไอเดียนะครับว่า เอกชนเนี่ยนะฮะในฐานะพวกเราเป็นผู้นำของภาคเอกชนเนี่ย จะทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจว่าพวกเราที่ถูกคัดเลือกจากสมาคมศิษย์เก่าของนิด้า ยี่สิบเจ็ด ท่านที่อยู่ณที่นี้นะครับ ทุกคนมีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ สามารถเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็อยากให้ท่านอาจารย์หมอคนช่วยแนะนำนะครับแล้วก็เราเองก็ยินดีที่จะรับฟัง นะฮะแล้วก็จะดูซิว่าการเชื่อมเครือข่ายชุมชนกับภาคเอกชนเนี่ย เราควรทำอย่างไรขอบคุณครับ
ผมผมนึกถึงโครงการที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้นี่ผมสนใจโครงการนี้มานานแล้ว นะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็น ช่องทางลัด ที่ ทำกันมานานแล้วแล้วก็ ยังไม่ค่อยได้จริงจังนะครับ แล้วก็เพิ่งมาจริงจังเอาตอนที่สสส กับสกว ร่วมกับมหาดไทยนะครับ แล้วร่วมกับ ทางส่วนขององค์การปกครองท้องถิ่น ลงไปทำในเรื่องของ การแก้ปัญหาความยากจนพัฒนาสังคมแล้วก็ พัฒนาสุขภาพสุขภาวะอันนี้นะฮะ มันเป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ที่ อยากจะให้ ลอง ไปพิจารณาศึกษาแล้วก็เอาไป เป็นแนวทางในการพัฒนา เพราะว่าเมื่อ ทำตาม ขั้นตอนของ การแก้ปัญหาความยากจนโดยใช้ บัญชีครัวเรือนเป็นตัวนำเป็นเครื่องมือ มันทำให้ เกิดความเข้มแข็งขึ้นมา ใน ครัวเรือน ตั้งแต่ครัวเรือนนะฮะเพราะว่าจะต้องคุยกัน สมาชิกทั้งพ่อแม่ลูกเต้าอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย ใคร ไปใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ต่างๆต้องมาลงบัญชีกันทุกวัน นะครับแล้วก็ต้องมาปรึกษาหรือกันซึ่งแม้การไปลงบัญชีนั้น บางครั้งบางคราวค่าโน้นค่านี้บางทีลูกเอาไปใช้จ่ายที่ไม่ถูกทิศถูกทางก็อาจจะโกหกบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ส่วนใหญ่ มันจะเป็นข้อมูลที่ลงบัญชีมาที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับถึงแม้ว่าบางทีซื้อหวยแปดสิบ แต่ก็มาบอก ลงบัญชีว่าซื้อแค่ห้าสิบหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ หรือว่าพ่อไปกินเหล้ามาไปจ่ายค่าเหล้ามา ก็ไปจะลดเงินเสียหน่อยเพื่อจะให้ถูกบน ไอ้ตรงนั้นก็เป็น ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เอามาดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันมันมันทำให้เกิดมีการ ปรึกษาลือกันว่าเอ๊ะทำไมเรา เลิกจ่ายค่าเหล้าเลิกเลิกจ่ายค่าหวยแล้วก็โทรศัพท์เนี่ย ทำไมค่าโทรศัพท์มือถือนี่มัน มันสูงเหลือเกิน นะฮะมาช่วยกันลดได้ไหมอะไรต่างครัวเรือนเนี่ย มีการปรึกษาลือกัน แล้วนะครับเสร็จแล้วพอเอาตรงนี้หนึ่งร้อยหลังคาเรือนเนี่ย เอาไปเข้า ไอ้ไอ้ทำการวิเคราะห์เพราะเขามีซอฟต์แวร์อยู่ วิเคราะห์ออกมาเนี่ย ในตำบลนั้นนี่นะแต่ละกลุ่มที่มีหนึ่งร้อยหลังคาเรือนก็มานั่งหารือกันอีกว่าเอ๊ะไอ้ที่เราจนที่เรายังไม่พอที่เรามีปัญหามันเป็นเพราะเหตุนี้เองนะครับเอ๊ะทำไมเราถึงไม่มี ข้าวสารกินเองทำไมเราต้องไปซื้อข้าวสารเอ๊ะทำไมเราต้องเสียค่าใช้จ่าย ในเรื่องการซื้อปุ๋ยซื้ออะไรต่าง ที่อ่างทองนี่นะฮะค่าใช้จ่ายสูงสุดของครัวเรือนใน ใน จังหวัดเขานี่ก็คือ ในเรื่องของการทำการเกษตร นะครับค่าปุ๋ย เขาบอกว่าค่าปุ๋ยไม่ต้องต่อไปนี้เขาเขาจะตั้งกลุ่มเพื่อจะทำปุ๋ยชีวภาพ นะฮะยา ที่จะมาฆ่าศัตรูพืชเขาก็ทำกันเอง นะครับเพราะงั้นค่าใช้จ่ายพวกนี้จะลดลงลดลงแล้วก็เมื่อมีการนั่งคิดนั่งประชุมนั่งปรึกษาหารือกันในเรื่องของการที่จะสร้างชีวิตให้มันอยู่ดีกินดีขึ้นมามันเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาในชุมชน มันเกิดความช่วยเหลือเกื้อกูลขึ้นมาในชุมชน นะครับมันเกิดความรู้ใหม่ๆให้กับคนแต่ละคนว่าจะบริหารจัดการชีวิตที่ดีที่สุดได้อย่างไรในฐานะความเป็นอยู่ที่อยู่ในพื้นที่เหล่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น แทนที่เราจะมีสิบเจ็ดจังหวัด เจ็ดจังหวัดตอนนี้ ออกไป ให้มันมากขึ้นมากขึ้น แล้วการพัฒนาในแทนที่เราจะพัฒนาอยู่ในเรื่องของแก้ปัญหาความยากจน ในเรื่องของ พัฒนาสังคมและสุขภาวะ เราอาจจะเพิ่ม มิติอื่นๆตามที่เราต้องการ เข้าไปด้วยก็ได้โดยการสำรวจ บัญชีครัวเรือนว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น เรามีความสุขพร้อมหรือยังตามที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นในการเกิดมาในชีวิตนี้ ผมอยากที่จะให้ท่านผู้นำทั้งหลายนี่นะครับ ช่วยกัน คิด แล้วก็ดูโครงการนี้ผมดูดูแล้วเป็นโครงการที่ มันได้ทั้งประชาธิปไตยฐานรากนะ เพราะว่ามันเกิด การปรึกษาหรือกันแล้วก็ยกมือกันว่าเราจะทำแก้ปัญหาอะไรก่อนเป็นอันดับแรกนะฮะแล้วเราจะลงกันเท่าไหร่เราจะทำยังไงกันเท่าไหร่แล้วไปติดต่อใครในขณะนี้คนเหล่านี้เนี่ยครับเขามีข้อมูลอยู่ข้อมูลอยู่ในมือ เวลานายอำเภอต้องการที่จะเอาเงินพัฒนาส่วนหนึ่งส่วนใดไปลงพื้นที่เนี่ย นายอำเภอไม่มีข้อมูลหรอกผู้ว่าไม่มีข้อมูลหรอกนะครับหน่วยราชการเนี่ยข้อมูลไม่ค่อยดีไม่ดีเท่าคน ที่เขาไปสำรวจบัญชีครัวเรือนมาก็มีบัญชีอยู่มีข้อมูลอยู่ในมือรู้ว่าบ้านหลังไหนทำอะไร เพราะงั้น ราชการที่อยู่ในพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะฮะพอเอาไปลงกับคนกลุ่มนี้นะครับผลมันมีหมด แล้วไม่ต้องเหนื่อย นะครับไม่ต้องเหนื่อย อบตก็อบตอบจก็มาลงขันกันทำกันสนุกสนานเลยทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันเพราะงั้นชุมชนเข้มแข็งเกิดขึ้น ประชาธิปไตยฐานรากเกิดขึ้น ความปลอดภัยในทรัพย์สินชีวิตและทรัพย์สินต่างๆมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตรงนั้นหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคติดต่อไม่ว่าไม่ว่าในเรื่องของน้ำท่วมในเรื่องของอะไรต่างๆในพื้นที่ทั้งหมดมันเกิดขึ้นนี่นะครับเขามีแม้แต่เวรยามในเรื่องกาดในเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้รปภนะครับเขามีพร้อมเลยในการที่จะดูแลในการที่จะเตือนภัยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เพราะเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นที่ทำให้เขาไม่เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะ ให้ศึกษาเป็นตัวอย่างท่านไม่จำเป็นจะต้องไปเอาอย่างสิบเจ็ดจังหวัดที่ผมเรียนก็ได้นะครับแต่วิธีการเนี่ยผมดูดูแล้ววิธีการพัฒนาอื่นใดที่ทำกันมาแล้วเนี่ย มัน ไม่เกิด ประโยชน์ที่มันเป็น หลายมิติ อย่างประโยชน์ของ บัญชีครัวเรือนเป็นเครื่องมือในการพัฒนา เท่าที่เห็นนะครับผมอาจจะมีประสบการณ์น้อย แล้วแต่ว่า ท่านจะพิจารณา ยังไงแต่ถ้าถือว่านำด้วยสิบเจ็ดจังหวัดตรงนี้เป็นตัวตั้งเสร็จแล้วก็ท่านไป พัฒนาต่อจากสิบเจ็ดจังหวัดนี่นะครับ เพราะ เขาปูพื้นฐานกันมา ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วเราก็ตรงนั้นไปต่อยอดนะครับแทนที่เราจะไปนั่งเริ่มต้นใหม่บัญชีครัวเรือนเขาก็เขาก็ ทำมาหลายยกหลายหนหลายครั้งตอนนี้ลงตัวแล้วว่าจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง แล้วซอฟต์แวร์มันก็มีอยู่แล้วในการที่จะเอามาวิเคราะห์นะครับ มาประเมินนะครับแล้วก็ การที่จะลงกองทุนต่างๆเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาที่เจอจากการวิเคราะห์ก็มีวิธีการให้อยู่แล้ว เพราะงั้น มันมีส่วนไหนบ้างใน มิติต่างๆที่เจอในข้อมูลแต่ละพื้นที่นั้นเราก็สามารถที่